เอาใจสายซิ่งกันอีกแล้วนะครับผมนะ จัดมาให้แล้วจัดทรงแต่งหล่อมาให้พร้อมเลยนะกับ HONDA JAZZ GK หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบแปด สีขาว จัดทรงแต่งหล่อโคตรสวยเลยคันนี้นะ ไมล์หกหมื่น เลขไมล์เพียงหกหมื่นกิโลเท่านั้นไมล์แท้รับประกันนะพี่นะ ก่อนไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปหรืออัปเดตรถเข้ามาหรือรถที่มีอยู่ในสต็อกด้วยนะพี่อ่ะมาที่รายละเอียดด้านหน้าก่อนเลย คันนี้นะ RS นะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วพี่ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED full option หนึ่งโคมนะ มีไฟ daytime มาให้ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัว มาพร้อมกับนี่ดูด้านล่างนะ จะเล่นเป็นลาย Kevlar นะพี่นะ ไม่ใช่สีดำธรรมดานะพี่ นี่จะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมนะจากโรงงานเป็นแบบ LED ด้วยนะคันนี้นะคู่หน้าเลย แล้วนี่ดูกระจังหน้านะครับผมนะ รักกับสีดำแบบ piano black พร้อมกับคิ้วโครเมียมหล่อๆเลย แล้วนี่ได้โลโก้ RS มีให้แบบนี้เลยนะพี่ สวยมากนะพี่นะคันนี้สวยมากเลย นะแล้วก็มาที่ด้านข้างนะครับผมนะ นี่เป็นด้านล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับผมนะรักกับยางลายไฟ เอ ดี ศูนย์แปด แบบนี้เลยนะเต็มซุ้มเลยนะ นี่ยางโปรเจกต์ดีนะ นี่ ดี วัน ยาง ดี วัน โปรเจกต์ดี นะครับผมนะแล้วดูซุ้มลงซุ้มล้อใหม่มากๆเลยพี่นี่ผมให้ดูด้านใน นะจะทรงมาดูนะครับผมนะนี่สองนิ้วสอดนะขับเขาเจ้าของเดิมมาล้างรถมาดีนะขับไม่ขูดนะขับไม่ขูดนะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับผมนะเป็นสีดำ แบบ piano black นะ พร้อมกับปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ แล้วมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ เป็นแบบ LED มาให้นะครับผมนะอ่าแล้วคันนี้จะมีเป็นตัวกาบข้างนะครับผมนะ ทั้งซ้ายและขวามาให้นะ เสริมความ sport design เข้าไปนะ นี่แล้วตัวกันสาดนะครับผมนะก็ได้เป็นกันสาด แท้จาก Honda นะครับผมนะ มีให้ทั้งสี่ประตูเลย นะ เขาเรียกว่าอะไรครบครบมากๆนะ แล้วนี่กระจกแท้นะ Honda กระจกแท้ Honda แล้วได้กุญแจแบบ smart keyless มีมาให้แบบนี้เลย ในส่วนของด้านในคุมโทนด้วยกับสีดำนะครับผมนะเป็นเบาะผ้าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมนะแล้วดูเย็บตะเข็บแดงมาให้แบบนี้เลย เย็บตะเข็บแดงมาให้แบบนี้เลยนี่รถใช้งานน้อยๆอารมณ์จะประมาณนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย นะดูเบาะตรงดีๆแบบนี้เลยไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกร้าวเลยนะครับผมนะแล้วดู ตัว scuff plate นี้นะครับผมนะนี่เห็นไหม ตัวสีฟ้าเนี่ยครับผมนะจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมนะที่เป็ดที่ปิดแผ่นเพจนะที่จริงแผ่นเพจนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะแล้วดู เพจไม่ยับด้วย เพจไม่ยับด้วยนะพี่นะดูตั้งสู่ประตูตัวนี้ นี่ดูตำแหน่งเดิมจากโรงงานเลยนะพี่นะคันนี้สวยมากๆนะแล้วก็ นี่ในส่วนของ เม็ดอาร์คนะครับผมนะเห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะปั๊มมาจากโรงงานแบบนี้ไปเลยนะ สวยมากๆอีกหนึ่งคันนะครับผมนะแล้วดูนี่พวกแต้มสีโรงงาน ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะแล้วดูประตูประตูนะสวยมากๆนะพี่นะแล้วตรงนี้ตัดด้วยกับเป็นผ้านะ แล้วเย็บด้ายแดงมาให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ดูตรง เม็ดอาร์คที่ประตูนะครับผมนะอยู่ครบแบบนี้เลยรับประกันได้ว่าไม่เคยโดนนะนะข้างซ้าย ข้างซ้ายประตูหน้าไม่เคยโดนแล้วนะอ่ะแล้วมาดูในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างนี่ถ้า เราบรรทุกของเยอะนะครับผมนะ เราก็สามารถพับเบาะมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นะแล้วก็จะเป็นระนาบเดียวกันเลย สามารถบรรทุกของได้เยอะนะบอกว่าใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะพี่ ตอนเย็นเผื่อ เอาอาชีพเสริมนะขายของได้เล็กน้อยๆนะครับผมนะรถคันนี้ตอบโจทย์นะ เป็น รถกึ่งอเนกประสงค์นะ ให้เราได้ทำอาชีพสองอาชีพได้นะ ตอนเช้าทำพนักงานบริษัท ตอนเย็นอาจจะขายของหน้าบ้านหรือว่าเปิดหน้าร้านเซเว่นอะไรเงี้ยครับผมเล็กๆน้อยๆได้ขนของได้เล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะครับพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ค้าขายเห็นไหมว่าเพจ ฝั่งข้างหลังก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนะดูคอนโซลประตูนะ ใหม่ๆแบบนี้นะ ไม่มีซีดนะครับผมนะไม่มีเป็นรอยแตกร้าวเลย นะแล้วก็ดูรถสวยๆแบบนี้นะเม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบมาให้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ โครงสร้างนะต่อนะครับผมนะเห็นไหมว่าเม็ดอาร์เดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลยนะเม็ดอาร์เดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลย สวยมากๆนะคันนี้สวยมากๆนะแล้วดูซุ้มล้อด้านหลังนะครับผมนะโคตรใหม่เลยนะซุ้มใสๆแบบนี้เลยนะ ซุ้มใสๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่มาพร้อมกับแม็ก ไอ สามสิบนะสี่วงแบบนี้นะนี่ยาง โปรเจกต์ดีนะครับผมนะหรือว่ายางดีวันของเลนโซ่นะ เป็นยางของเลนโซ่นะครับผมนะเดี๋ยวผม ดูปียางให้นะว่านี่ปียางนี่ได้ยางปียี่สิบสี่นะพี่ได้ยางปียี่สิบสี่ตรงรุ่นเลย นะมาชมในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายกันบ้าง นี่เห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลย ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลยนะครับผมนะในส่วนของ ด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้แบบนี้นะ มาพร้อมกับไฟเบรก ดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมนะเสาอากาศด้านหลังมาให้แล้วดูดิดูหลังคานะเลกเกอร์ไม่มีหลุดนะพี่นะแล้วดูที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้แบบนี้ พร้อมกับคิ้วโครเมียมนะสวยๆเลย นี่เห็นไหมนี่ อาร์ เอส โลโก้ อาร์ เอส แท้นะครับผมนะนี่ ไอ วี Tech นะครับผมนะแล้วดูป้ายทะเบียนตรงรุ่นนะพันห้า นะแจ๊สแล้วก็ได้เป็นกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หลังสองจุดนะและด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะจะออกแบบเป็นใต้ท้องเรือนะครับผมนะแล้วเป็นลูกเล่นของลาย Kevlar มาให้ด้วยนะ นี่แล้วก็มีเป็นปลายท่อนะครับผมนะไดไทเทเนียมมาให้เรียบร้อยเลย นะมาชมในที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง นี่นะครับผมนะมีถาดวางของท้ายรถมีให้แบบนี้นะพี่ นะแล้วก็ นี่นะครับผมนะพวกแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบนะ แล้วก็ ยางอะไหล่นะครับผมนะนี่เห็นไหมยางแนวอันนี้เป็นของเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะยางแนวเดิมโรงงาน จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะไฟนี่เป็นสีฟ้าเห็นไหม ไฟสีขาวสวยเลยนะแล้วส่วนของโครงสร้างด้านหลังเห็นไหมว่าไม่เคยแกะเลยนะน็อตเดิมโรงงานไม่โดนไม่นะที่ประตูอยู่ครบแบบนี้เลย ไม่เคยมีร่องรอยของการไขประแจเลยนะ สวยมากๆนะทั้งขวาและซ้ายนะครับผมนะนะดู เห็นไหมว่าเดิมๆจริงๆเดิมทุกจุดจริงๆนะคันนี้นะ อ่ามาชมในส่วนของ โครงสร้างด้านขวากันบ้างดีกว่า โครงสร้างด้านขวาเห็นไหมว่าไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลยนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้นะสีขาวหูสวยมากเลยนะสู้กล้องสุดเลยสี นะเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของ ที่นั่งด้านหลังขวากันบ้าง นะ เห็นไหมนี่เบาะตรงดีๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่เราจะตั้งไว้ให้ฝั่งหนึ่งนะฮะเราพับให้ดูเป็นฝั่งหนึ่ง นะดูนะเบาะนี่มีที่ล็อกเด็กให้นะครับผมนะหัวโม่หัวหมอนไม่มีฉีกขาดเลยนะพี่ นะผมใหม่มากๆคันนี้นะดูพวกแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลย นะสครับเพจเดิม เดิมเลยนะครับผมนะแล้วดู ตรงประตูไม่มีซีดเลยทั้งผมให้ดูประตูทั้งทุกบานเลยนะไม่มีรอยซีดหรือแตกลายงานเลยนะพี่ แล้วก็ นี่นะ ดูนะประตูใหม่มากๆเลยนะไม่มีซีดไม่มีแตกลายงานไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะพี่ แล้วก็ดูกุญแจ เป็นไงหุ้มปลอกลาย Kevlar มาให้ด้วย นะกระจกไฟฟ้าสี่บานนะฝั่งขับเป็นแบบออโต้ central lock มีให้นะปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้แบบนี้ นะในส่วนของฝั่งในส่วนของคนขับนะพี่ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้เลยนี่ที่สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะ นี่ผมสตาร์ทให้ดูนี่รถสตาร์ทแล้วนะชึ่งจะติดเลย นะพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายนะกดโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมนะมีแอร์แบ็กให้ นะซ้ายขวาเลยนี่มี cruise control ให้ด้วยนะตัว อาร์ เอส จะมี cruise control ให้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบ paddle shift นะครับผมนะจะเป็นเกียร์แบบ paddle shift ซ้ายขวาเลยนี่นะ นี่นะเกียร์แบบ paddle shift นะโหทั้งมีทั้ง cruise control มีทั้ง paddle shift ให้ด้วยนะก็เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันโลนะครับผมนะนี่โหเลื่อนไมล์สวยๆเลยนะเป็นวงแหวนแบบนี้เลย แล้วหน้าจอ touch screen นะครับผมนะมีกล้องมองหลังมาพร้อมกับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับผมนะแล้วก็เกียร์ออโต้ แล้วตรงนี้ก็เสียบแบตได้เสียบชาร์จแบตได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของ ตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนะว่าจะ แจ่มขนาดไหนนะว่าจะแจ่มขนาดไหนนะ นี่ สวยมากนะคันนี้นะแนะนำเลยนะใครหาอยู่นะ Honda Jazz นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาโปร่งสักครู่นะพี่นะมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมนะเห็นไหมว่า ดูนะเริ่มจากฝาโปร่งนะนี่ไม่เคยแกะเลยครับผมนะสวยมากๆนะคันนี้เนี่ยผมไม่ทมเม็ดอาร์อยู่ครบนะฝาโปร่งเดิม โรงงานมาเลยนะแล้วก็นี่ดูในส่วนของ โครงสร้างกันบ้างนี่เห็นไหมยาแนวเดิมโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ นี่โหใหม่มากๆนะห้องเครื่องใหม่มากๆรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยจริงๆนะดูผมให้ดูด้านนงด้านหน้านะครับผมนะคานเดิมหมดเลย นะนี่ดูยาแนวเดิมนะทั้งขวาและซ้ายเลยแล้วดูด้านในนะครับผมเห็นไหมพวกสีแบบนี้จะเป็นยาแนวเดิมโรงงานนะครับผมนะแล้วผมให้ดูตัวห้องเครื่อง ไม่มีพวกรอยน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับผมนะ แล้วเครื่องเดินเนียนๆด้วยนะ เครื่องเดินเนียนๆด้วยนะคันนี้นะ โอ้โหสวยมากๆสวยมากๆเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาโปร่งสักครู่นะพี่นะ นี่ นะคันนี้ใครสนใจนะกับ HONDA JAZZ GK หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะ ปี สองพันสิบแปด นะพี่ ผมให้ราคาดีๆไปเลยพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน ต้นๆ นะ ตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทนะ มาหาผมนะ ไม่ต้องพกเงินดาวน์มา มาหาผมพกบัตรประชาชนมาใบเดียวก็พอนะ หากสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ